สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับทุกๆคนอย่าลืมนะครับฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของวาตารุเอนโดก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับว่าเขาเนี่ยจะได้ลงสนามให้กับสโมสรลิเวอร์พูล ก็อย่างที่ทราบกันนะครับสุดท้ายเราก็ได้เห็นวาตารุเอนโดมิดฟิลด์คนใหม่คนล่าสุดของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้ลงสนามประเดิมเป็นเกมแรกนะครับถึงแม้ว่าจะลงสนามเป็นตัวสำรองแต่ก็ถือว่าได้ลงสนามเร็วกว่าที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งหลังเกมนะครับมันก็มีสื่ออย่างเดอะมิลเลอร์ได้สอบถามวาตารุเอนโดประมาณว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ในคืนนี้ประเดิมสนามให้กับสโมสรลิเวอร์พูล เอนโดแกก็ตอบประมาณว่าเอาจริงๆนะย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สัก 3-4 วันผมยังคงเข้าใจอยู่เลยว่าผมจะต้องลงสนามให้กับสโมสรสตุตการ์ด แต่ในวันนี้ผมกลับได้ลงสนามในถิ่นแอนฟิลด์ซะอย่างนั้น ซึ่งแฟนบอลที่นี่เนี่ยมันสุดยอดมากๆผมเนี่ยเข้าใจนะว่าสโมสรที่มันเป็นสโมสรยิ่งใหญ่ในเกาะอังกฤษมักจะอยากได้นักเตะที่อายุน้อยๆและก็มีความสามารถแต่สำหรับผมเนี่ยมันคือโอกาสที่สุดยอดมากๆมันคือโอกาสเดียวที่จะได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลซึ่งผมก็ทราบดีว่าทีมต้องการเด็กที่อายุน้อยกว่าผม ผมบอกตามตรงเลยว่าผมติดตามข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลมาโดยตลอด และตอนนี้ทีมต้องการผู้เล่นหมายเลข 6 มากๆซึ่งที่แรกผมเนี่ยคิดว่ามอยเซสไซเซโดเขาน่าจะได้ย้ายมาที่นี่ แต่พอเขาไปอยู่กับเชลซีผมเองก็คิดว่าบางทีสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์แบบผม เพราะว่าเฮนโดเนี่ยเขาย้ายออกไปแล้วและมันก็เช่นเดียวกับฟาบินโย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดจริงๆนะและบางทีผมอาจจะมีโอกาสมาที่นี่และเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นไวมากๆผมต้องตัดสินใจโดยด่วนซึ่งในตอนที่ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้ามาผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะตอบปฏิเสธเพราะว่ามันเป็นความฝันของผมคือการได้ย้ายมาเล่นในทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษและกับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ วาตารุเอนโดแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับฟอร์มการเล่นของเอนโดในนัดแรกก็อย่างที่ทราบกันมานะครับเอนโดก็ประเดิมสนามนัดแรกให้กับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับแม้ในช่วงต้นเนี่ยแกจะได้เป็นตัวสำรองไปก่อนนะซึ่งประมาณนาทีที่58นะครับทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แกดันโดนใบแดงก็เลยทำให้คล็อปเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแผนการเล่นแล้วก็อีก5นาทีจัดการส่งเอนโดคนนี้แหละที่ลงมาในสนามซึ่งหลังเกมนะครับทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้สอบถามที่เจอร์เก้นคล็อปประมาณว่าเขาเนี่ยคิดยังไงบ้างกับฟอร์มการเล่นนัดแรกของเอนโด เจอร์เก้นคล็อปนะครับเขาก็ตอบประมาณว่า เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแรกที่ค่อนข้างหนักเลยนะแต่เขาก็ทำมันได้ดีมากๆเขาลงสนามโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องทำอะไรผมได้คุยกับเขาในตอนเช้าเกี่ยวกับแผนการเล่นในระบบ 11 คน แต่ระบบ 4-4-1 เนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่ในบทสนทนาของเรา ผมไม่คิดว่าเขาจะได้นอนมากนักนะในช่วง 2 คืนที่ผ่านมาแต่เขาต้องลงสนามแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างที่เขามีลงไปในสนาม เจอเก้นคล็อปแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกที่เพิ่งจะได้ใบแดงในการใส่สีเสื้อให้กับสโมสรลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรก ก็สำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับย้อนกลับไปในเกมล่าสุดเนี่ยในประมาณนาทีที่58นะแกก็ดันเปิดปุ่มไปใส่ไลอันคริสตี้นักเตะของบอร์นมัธนะครับซึ่งสุดท้ายก็ทำให้เขาเนี่ยถูกกรรมการให้ใบแดงแล้วก็สั่งให้ออกนอกสนามไปนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ไม่ได้มีบทสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกออกมานะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเพียงแต่ทางวันล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมบรรยายถึงความรู้สึกแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนั้น โดยแม็กอลิสเตอร์นะครับเขาโพสต์ประมาณว่าเมื่อวานเนี่ยมันทำให้ความฝันของผมเป็นจริงได้ด้วยการเป็นนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลที่เล่นในสนามแอนฟิลด์มันช่างเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะไม่ใช่เกมในฝันที่ผมคาดไว้แต่สุดท้ายเราก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้ในฐานะทีมด้วยการมอบสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีให้กับแฟนบอลผมเนี่ยอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมของผมเป็นพิเศษสำหรับความพยายามอันยิ่งใหญ่และแฟนๆที่ให้การสนับสนุนเรามาอย่างต่อเนื่องอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แกก็โพสต์เอาไว้ใน IG ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของไลอันกาเวนเบิร์กต่อเลยนะครับเพราะมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้มีการส่งแมวมองไปสอดส่องฟอร์มการเล่นของไลอันกาเวนเบิร์กมาด้วยนะครับก่อนหน้านี้ ก็สำหรับไอ้เจ้าไลอันกาเวนเบิร์กนะครับแข้งกองกลางของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในตอนนี้ก็สุ่มเสี่ยงมากๆที่จะถูกปล่อยออกจากทีมนะหลักๆก็จะประมาณว่าตัวนักเตะเนี่ยอยากที่จะย้ายออกจากต้นสังกัดนะครับเนื่องจากอยู่ไปก็ไม่ค่อยที่จะได้มีโอกาสในการลงสนามมากสักเท่าไหร่ ซึ่งในซีซั่นก่อนนะครับแกเนี่ยถูกลงสนามไปเพียงแค่3เกมเท่านั้นนะครับ และตอนนี้นะครับเขาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันมีสื่อที่ชื่อว่า TZ ซึ่งก็เป็นสื่อระดับกลางๆในประเทศเยอรมันนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปสอดส่องฟอร์มการเล่นของไลอันกาเวนเบิร์กมาด้วยนะครับก่อนหน้านี้ ซึ่งทางสื่อก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเอาไว้เพิ่มเติมอะไรมากมายนะครับก็บอกเอาไว้แค่ประมาณนี้สั้นๆเลยนะ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากเราลองมาวิเคราะห์ถึงข่าวนี้นะครับผมรู้สึกว่าข่าวมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะ อย่างแรกนะครับไลอันกาเวนเบิร์กเนี่ยแกไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดเลยนะครับหลักๆก็จะลงสนามซ้อมเสียมากกว่านะซึ่งถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลจะส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นของเขาแล้วจะส่งไปดูตอนไหนล่ะครับเพราะเกมล่าสุดที่บาเยิร์นมิวนิกลงสนามเนี่ยไลอันกาเวนเบิร์กแกก็ไม่ได้ลงสนามนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนที่ถูกรายงานออกมาจากสื่อประเทศอิตาลีหน่อยดีกว่านะครับเพราะมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโซเฟียนอัมราบัตได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและใกล้ที่จะปิดดีลของเขาได้ที่ราคา 26 ล้านปอนด์ก็สำหรับโซเฟียนอัมราบัตนะครับก็เคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลในช่วงเปิดตลาดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่ในช่วงกลางๆตลาดเนี่ยข่าวของเขามันก็เงียบๆไปนะหลักๆก็เป็นเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยดันไปเดินดีลของเจ้าโมเสสไซโซกับโรเมโอลาเวียเป็นหลักนะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลก็กลับไปให้ความสนใจของเขาอีกครั้งและดูเหมือนเจ้าตัวเนี่ยก็สนใจที่จะย้ายมาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับมันมีสื่อที่ชื่อว่าคาริเอเล่เดโลสปอร์ตซึ่งก็เป็นสื่อยักษ์ใหญ่ในอิตาลีได้ออกมาประโคมข่าวใหญ่ที่เห็นแล้วต้องตาโตๆเลยนะครับนั่นก็คือในตอนนี้โซเฟียนอัมราบัตได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับแล้วก็เหลือแต่เพียงแค่การเจรจาเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวกับสโมสรต้นสังกัดอย่างฟิออเรนติน่าซึ่งเห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะจบกันได้แล้วด้วยนะครับเห็นว่าทั้งสองสโมสรน่าจะสามารถตกลงกันได้ที่เงินจำนวน26ล้านปอนด์ อันนี้อ้างอิงมาจากสื่ออย่างเอลนาซิอองนาวอีกหนึ่งสื่อนะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการประกาศอย่าง official หรือว่านักข่าวในระดับ tier สูงที่ออกมายืนยันข่าวนี้แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าหาก เราอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของผอ.กีฬาของสโมสรฟิออเรนติน่านะครับที่เขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยอัมราบัตสนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งในทีมยักษ์ใหญ่ที่ใหญ่มากกว่าฟิออเรนติน่ามากๆนะครับและพวกเขาก็จะไม่ขวางทางอัมราบัตแต่อย่างใดนั่นหมายความว่าถ้าหากทางสโมสรลิเวอร์พูลพยายามจริงจังกับดีลของอัมราบัตก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะได้เขาเข้ามาเสริมทัพนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไปขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ